แฟนเก่ากลับมานะครับจะตกลงกันเรื่องหย่าค่ะ แต่มีหลายคู่นะครับตอนแรกบอกว่าจะหย่ากันนัดไปที่อำเภอเรียบร้อยแต่สุดท้ายก็ไม่ได้หย่า เพราะจริงๆแล้วคุณสามารถโน้มน้าวใจให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าตัดสินใจผิดที่จะหย่ากับคุณ คนจะหย่ากับคุณเนี่ยเพราะเขาคิดว่าอยู่กับคุณและมันเป็นความทุกข์แต่คุณจำได้ไหมครับตอนที่เขาจดทะเบียนกับคุณนะเพราะเขาคิดว่าคุณคือความสุขและทำไมคุณไม่พลิกเหตุผลตรงนี้ ให้เขาคิดว่าคุณเป็นความสุข คุณต้องมีทริค ในการพูดนิดหน่อย ว่าถ้าหย่าแล้วเนี่ยเขาจะเกิดความทุกข์อย่างไร และ ถ้า ไม่หย่าเนี่ย เขาจะเกิดความสุขอย่างไร
ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ